อยากไปดูมวยปล้ำสดๆ ถึงขอบเวทีต้องดูคลิปนี้ ไปดูมวยปล้ำศึกที่ใหญ่ที่สุดของ WWE อย่างศึก WrestleMania ถึงสนามที่ประเทศสหรัฐอเมริกาต้องใช้เงินเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบ อย่างแรกเลย เราต้องเตรียมทั้งพาสปอร์ต ทั้งทำวีซ่า ซื้อตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายการกินนู่นกินนั่นกินนี่ และที่สำคัญค่าตั๋วของศึก WrestleMania หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างกันนะครับ เริ่มจากค่าทำพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางต่างประเทศ อันนี้โคตรจะสำคัญเลย ไม่มีนี่เข้าประเทศอื่นไม่ได้นะครับ โดยค่าใช้จ่ายที่สำคัญในการทำพาสปอร์ตอยู่ที่ 1,500 บาท อันนี้สำหรับ 5 ปีนะครับ บวกค่าส่งอีก 40 บาท ก็รวมเป็น 1,540 บาท โดยกระบวนการทำพาสปอร์ตเนี่ย แบบเอาส่งถึงบ้านเลยนะ มันจะใช้เวลาอยู่ที่ 5-10 วันไม่เกินนี้ ต่อมาอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการทำวีซ่า บางประเทศนั้นไม่ต้องใช้ บางประเทศนั้นก็ต้องใช้ ซึ่งประเทศอเมริกานั้นต้องใช้ และค่อนข้างจะเคี่ยวเอาเรื่องเหมือนกัน ถ้าวีซ่านี่ไม่ผ่านนี่ก็จบเห่เลยนะครับ เข้าประเทศเขาไม่ได้ โดยที่เราทำวีซ่าเนี่ย ในที่นี้เราหมายถึงทำวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ แบบอยู่ 7-15 วันเท่านั้น โดยเรทราคาจะอยู่ที่ 5,440 บาท และใช้เวลาในการทำประมาณ 7-15 วันกว่าจะทราบผลว่าวีซ่าของเราเนี่ยมันผ่านหรือไม่ผ่าน ซึ่งใครจะดูมวยปล้ำหรือจะไปเที่ยวเนี่ยต้องกะเวลาดีๆนะครับ ต่อมาก็สำคัญเหมือนกันก็คือการซื้อตั๋วเครื่องบิน โดยตั๋วเครื่องบินนี่ราคาแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ แพงบ้างถูกบ้าง เรื่องนี้ค่อนข้างจะละเอียดมากเลย ถ้าใครอยากจะไปดูมวยปล้ำที่ประเทศอเมริกาควรจะศึกษา และเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าก่อนสัก 2-3 เดือนเลยนะครับ ซึ่งค่าตั๋วเครื่องบินราคาจะเหวี่ยงตั้งแต่ราคา 35,000 บาท ไปจนถึง 53,000 บาทเลยทีเดียว โดยศึก WrestleMania ครั้งที่ 39 จัดขึ้นที่เมืองอีเกิลวูด รัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเมืองแห่งนี้โชคไม่ดีเท่าไหร่ เมืองนี้ไม่มีสนามบิน แต่อย่าเพิ่งร้อนรนใจไป โชคก็ยังเข้าข้างอยู่บ้าง เพราะว่ายังพอมีสนามบินที่อยู่ใกล้ๆบริเวณเมืองนี้ อย่างสนามบิน Los Angeles International Airport ซึ่งสนามที่จัดศึก WrestleMania ครั้งที่ 39 อย่างสนามโซไฟจะตั้งอยู่ใกล้ๆสนามบินแห่งนี้ เมื่อเราบินมาถึงสนามบิน Los Angeles International Airport บินมาถึงเสร็จแล้วก็แค่ต่อรถบัสให้ไปถึงเมืองอีเกิลวูดได้เลย ระยะทางก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่เลย หลังจากจองตั๋วเครื่องบินเสร็จสรรพแล้ว เรื่องต่อมาก็คือเราต้องไปจองที่พัก ซึ่งการจองตั๋วเครื่องบินกับการหาที่พักเนี่ยมันต้องทำควบคู่กันไปเลยนะครับ เราอย่าไปหาที่พักเอาด่านหน้าเลยนะครับ มันเสี่ยงเกินไป แล้วเราจะจองที่พักจากไหนล่ะ ง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวนี้มีแอปจองที่พักดังๆเพียบเลย เปิดหาดูได้ตามใจชอบ เมื่อเราเปิดแอปแล้ว เราจะจองโรงแรมสัก 2 ดาวขึ้นไปนะครับ ซึ่งที่นั่นโรงแรมมันจะตกเฉลี่ยคืนละ 2,700 บาท ไปจนถึงคืนละ 5,000 บาทเลยทีเดียว ทีนี้เราจะไปกี่วัน เอาสัก 7 วันแล้วกัน โดยถ้าเอาราคาโรงแรมขั้นต่ำก็คือ 2,700 มาคูณ 7 ก็จะตกอยู่ที่ 18,900 บาท อันนี้ถ้าจะให้ดีๆ ก็เตรียมเงินค่าที่พักเผื่อๆไว้สัก 25,000 บาทเลยแล้วกันนะครับ เผื่อมันจะมีค่าชาร์จอื่นๆด้วย ต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายในการกินอยู่ 7 วัน เราต้องเผื่อเงินสักเท่าไหร่ดี แน่นอนว่าค่าครองชีพที่อเมริกานั้นค่อนข้างจะสูงมากเมื่อเทียบกับค่าครองชีพในบ้านเรา ซึ่งจากที่เราไปหาข้อมูลว่าอาหารของที่นั่นจะตกอยู่ราวๆ 120 บาท ไปจนถึง 200 บาทต่ออาหาร 1 จาน ซึ่งมันอาจจะมากกว่านี้อีกเท่าตัว ก็ต้องดูร้านอาหารในแถวๆนั้นด้วย ที่เราไปหาข้อมูลมานั้น มันคือราคาค่าอาหารของร้านแมคโดนัลล์ในเมืองอีเกิลวูดนะครับ ร้านอื่นๆ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปตามสถานที่นั้นๆ แล้วเราลองมาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายในการกินดู หากค่าอาหาร 1 จานจะตกอยู่ที่ประมาณ 200 บาท เอา 200 เนี่ยไปคูณ 3 มื้อเข้าไป มันจะตกอยู่ที่ 600 บาท และบวกกับค่าน้ำกับค่าอาหารยิบย่อยอีก ก็น่าจะตกวันละ 1,000 บาทได้เลย และเอา 1,000 บาทไปคูณ 7 วันก็จะได้ 7,000 บาท สรุปเลยกันเหนียวไว้ เราควรเตรียมเงินไว้สัก 10,000 บาทสำหรับค่าใช้จ่ายในการกิน และสุดท้ายท้ายที่สุด ค่าตั๋วเข้าชม WrestleMania แน่นอนว่าขึ้นชื่อเป็นศึกใหญ่ที่สุด ราคาตั๋วเข้าชมมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ซึ่งการซื้อตั๋วมันก็มีทั้งแพ็กเกจและแบบธรรมดา เรามาดูแบบแพ็กเกจกันก่อนนะครับ แพ็กเกจบอสนั้น โดยแพ็กเกจนี้จะประกอบไปด้วยตั๋วเข้าชม บริเวณที่นั่งโซนไหนก็ดูตามที่เราเอาเมาส์ชี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสิทธิ์เข้าชมสนามในช่องทางพิเศษ พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องต่อตั๋วเข้าคิว ร่วมกับคนซื้อตั๋วทั่วไป และก็มีของพิเศษให้อีกด้วย สำหรับ 1 วันจะอยู่ที่ 5,722 บาท และสำหรับ 2 วันอยู่ที่ 29,126 บาท แพ็กเกจ Silver โดยแพ็กเกจนี้จะประกอบไปด้วยตั๋วเข้าชม บริเวณโซนที่นั่ง บริเวณไหนก็ดูตามที่เราเอาเมาส์ชี้ได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้สิทธิต่างๆ เหมือนแพ็คบอสเลย แต่จะเพิ่มสิทธิพิเศษต่างๆ เพิ่มขึ้น อย่างเช่นมีห้องพิเศษเอาไว้ชมมวยปล้ำอะไรพวกนี้สำหรับ 1 วันจะอยู่ที่ 30,551 บาท ส่วนสำหรับ 2 วันอยู่ที่ 49,515 บาท แพ็กเกจ Gold โดยแพ็กเกจนี้จะประกอบไปด้วยบัตรเข้าชมบริเวณก็ดูเหมือนเดิมครับ ตามที่เราเอาเมาส์ชี้เอาไว้ ซึ่งดูๆแล้วมันเกิดจะติดขอบสนามเลย นอกจากนี้ก็ยังได้สิทธิต่างๆ เหมือนแพ็ค Bronze และ Silver และเพิ่มเติมก็คือได้พบปะกับนักมวยปล้ำอีกด้วย สำหรับ 1 วันจะอยู่ที่ราคา 171,418 บาท ส่วนสำหรับ 2 วันจะอยู่ที่ 334,955 บาท และแพ็กเกจสุดท้ายก็คือแพ็กเกจแชมเปี้ยน โดยแพ็กเกจนี้จะมีเฉพาะสำหรับ 2 วันเท่านั้น ซึ่งประกอบไปด้วยบัตรตั๋วเข้าชมแบบใกล้ชิดติดขอบสุดๆเลย และยังมีทีมงานเก็บรูปถ่ายของเราเอาไว้ให้อีกด้วย ส่วนสิทธิอื่นก็ได้เหมือนกับแพ็กเกจ Bronze Silver และ Gold สำหรับราคาแพ็กเกจนี้จะอยู่ที่ 320,391 บาท และหากจะซื้อตั๋วเข้าชมธรรมดาไม่ต้องมีสิทธิพิเศษอะไร ราคาจะตกอยู่ที่ 4,283 บาท นี่คือตั๋วนั่งที่ไกลที่สุด และส่วนที่ใกล้ที่สุดก็ตกอยู่ที่ราวๆ 50,000 บาท ใครมีกำลังทรัพย์ไหวเท่าไหนก็ซื้อตามกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับ โดยสนามโซฟาสเตเดียมสามารถจุผู้คนมากกว่า 70,000 คนเลยทีเดียว สรุปเลยนะครับ ไปดูมวยปล้ำหรือไปเที่ยวอเมริกา 7 วันเนี่ย ควรเตรียมเงินคนละเท่าไหร่ ถ้าจะไปเที่ยวก็เตรียมเงินไปสัก 90,000 ถึง 100,000 บาท แต่ถ้าไปดูมวยปล้ำก็เตรียมไปสัก 100,000 ถึง 420,000 บาท มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับค่าตั๋วไปดูมวยปล้ำนะครับ ศึก WrestleMania ครั้งที่ 39 จะเริ่มถ่ายทอดสด ซึ่งตรงกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 และเช้าวันจันทร์ที่ 3 เมษายน เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ใครที่ไปชมติดขอบสนาม ก็ลองมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยนะครับ ดู WrestleMania และดูมวยปล้ำสมาคมอื่นๆ ให้สนุก และขอให้มีความสุขกับการดูมวยปล้ำขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ